ฝ้ายฉันพักมาดิ
นี่แกไม่มีสมองหรือยังไงเรื่องแค่นี้แกหัดคิดเองไม่เป็นหรือยังไงฮะ หัดทำตัวให้เหมือนผัวชาวบ้านเขาหน่อยได้ไหม
ผมขอโทษ
ขอโทษขอโทษอย่างนั้นเหรอวันวันแกพูดเป็นคำเดียวใช่ไหมคำว่าขอโทษอ่ะ ฉันไม่น่ามีผัวโง่อย่างแกเลยโง่จริงๆ
คุณครับคุณครับ ขอประทานโทษนะครับผมว่าอย่าทะเลาะกันเลยนะครับใจเย็นๆก่อนนะครับ มีอะไรค่อยพูดค่อยจาที่บ้านดีกว่านะครับคุณ
นี่ แกมายุ่งอะไรด้วยนี่มันเรื่องของครอบครัวฉันอย่ามายุ่งได้ปะ
เออ คือ ผมเข้าใจนะครับว่าเป็นเรื่องของครอบครัวแต่ว่า คุณเสียงดังนะครับคนอื่นเขามองกันเยอะแยะไปหมดแล้วครับ
แล้วไงอ่ะมันเรื่องของฉัน แกเป็นแค่ยามอ่ะอย่าบังอาจมาสั่งสอนฉันเข้าใจปะ
เออ
ได้ ในเมื่อแกอยากจะยุ่งกับฉันมากนะใช่ไหม ฉันจะไปตามผู้จัดการมาให้ไล่แกออก
โอ้ คุณครับอย่าถึงขนาดนั้นเลยครับผมแค่มาเตือนเฉยๆนะครับ
หัดเอาตัวแกเองให้รอดก่อนเถอะจำไว้
คุณพอได้แล้วกลับบ้านเราเถอะ
ไม่กลับเว้ย จะเอายังไงฮะจะเอายังไงบอกมาดิเอาไงฮะพูดมาดิ
คุณคะ คุณคะ
บอกให้บอกมาไง
คุณคะ ดิฉันว่าค่อยๆพูดค่อยๆจานก่อนก็ได้นะคะ
นี่ คนแถวนี้มันเป็นอะไรกันไปหมดวะชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านฉันจะพูดอะไรกับใครอ่ะมันก็เรื่องของฉันแกมายุ่งอะไรด้วย
ดิฉันเข้าใจค่ะ แต่ดิฉันต้องขอความกรุณาคุณด้วยนะคะ คือตอนนี้คุณเสียงดังมากเลยอะค่ะ มันจะรบกวนลูกค้าคนอื่นเอานะคะ
รบกวนแล้วไงอ่ะฉันไม่สนฉันไม่แคร์เว้ยทำไมอ่ะ ถ้าขืนแกยังยุ่งเรื่องของฉันอีกนะแกจะโดนอีกคนหนึ่ง เน่ ถ่ายอะไร ถ่ายทำไม ไอ้บ้าถ่ายอะไรหยุดถ่ายเดี๋ยวนี้นะ
มันเรื่องของผม ถ้าคุณกล้าด่าผมก็กล้าถ่าย
ฉันด่ายามแล้วมันผิดตรงไหนแกมายุ่งอะไรด้วย
มันไม่ผิดหรอกครับ ถ้าคุณไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นน่ะ เสียงดังโวยวายมันน่ารำคาญนะครับ
พี่ครับพี่ขอร้องนะครับอย่าถ่ายเลย
คนหัวร้อนแบบนี้มันต้องโดนประจานครับ
เออ มึงอยากถ่ายมากนะใช่ไหมมึงถ่ายไปเลยฉันมึงถ่ายเลยถ่ายกูให้สวยๆด้วยนะเน่ทุกคนมาดูเลยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้หน้าพวกเนี้ยมันชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านชอบเรื่องของชาวบ้านไงเนี่ยมาดูแล้ว
พอได้แล้ว
นี่ คุณกล้าขึ้นเสียงกับฉันเหรอ
ผมทนกับคุณมามากแล้วนะ วันๆนี่จะด่าคนนู้นคนนี้ คิดว่าตัวเองไม่เคยผิดเหรอ คิดว่าถูกอยู่คนเดียวหรือไง ที่ผมทนกับคุณทุกวันเนี้ย ก็เพราะว่าผมรักคุณ ผมให้คุณได้ทุกอย่าง คุณรู้ปะ คุณอะเหมือนกับหมาบ้า ที่คุมสติตัวเองไม่อยู่อะ พอเถอะผมไม่อยู่กับคุณแล้ว
ไอ้แชมป์กลับมาเดี๋ยวนี้นะนี่กูบอกให้มึงกลับมาไอ้แชมป์ ไอ้ บ้า กลับมา
เป็นไงล่ะครับ ขนาดแฟนคุณเองยังทนคุณไม่ได้เลยหัดปรับปรุงตัวเองบ้างนะครับ อะไรอะไร เป็นไงบ้างครับโอเคนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมยืนฟังมานานแล้ว คนหัวร้อนแบบเนี้ย บางทีเราพูดกับเขาดีๆเขาไม่ฟังเราหรอกครับ
นั่นน่ะสิคะอย่าไปสนใจเลยนะคะพี่
<laughs> คุณครับว่าแต่ ผมว่าคุณช่วย รบกวนลบ clip หน่อยได้ไหมครับ
คิดอะไรหรอครับ
clip โป๊ญี่ปุ่นนะครับ <laughs> ผมล้อเล่นนะครับหมายถึง clip ที่คุณถ่ายเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ผมว่าอย่าเอาแกไปประจานเลยนะครับ แค่นี้แกก็ได้บทเรียนพอแล้วนะครับ
ได้ครับไม่มีปัญหา เรียบร้อยแล้วครับ ว่าแต่คุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ ผมว่าปล่อยเขาไปบ้างเถอะครับ ทุกวันนี้สังคมก็เจอแต่เรื่องราวอะไรแย่ๆมากพออยู่แล้ว เพียงแค่ทำมันให้ดีที่สุดก็พอนะครับ
แล้ว clip ญี่ปุ่นเมื่อกี้มีจริงป่ะครับผมขอสักเรื่อง
ญี่ปุ่นไม่มีครับ มีแต่ฝรั่ง มะม่วงก็มีนะครับสับปะรดก็มีนะครับ ผมล้อเล่นนะครับ ทั้งหมดแถว ต้อง สวัสดีครับผมรสพเอ้ยรปภ.ชาลีร้อยหน้า อย่าลืมติดตามชิดลมทีวีเรื่องราวดีๆสะท้อนสังคมไทยนะครับขอบคุณครับ